อันขออนุญาตเด้อสิลง YouTube ติดตามเนี่ยเด้อ
มาเลยผู้ติดตามเจ้า
อันครูกระจิ้บพาเลาะหั่นนะเห็นลายได้เมื่อคืนนี้ออกโทรทัศน์บาลาเจ้าก็ได้ออกอยู่แล้วโทรทัศน์เมื่อคืนนี้ลุงที่เรายังได้ออกเมื่อคืนนี้นั่งถกหมก มีเจ้าคนเดียวนี่เออ
เครียดแล้วบ่บ่หันได้เนาะ
นี่ตอนนี้หันถ้าคอยเสื่อมไปนี่มันสิออกจอพูดเลยอยู่โทรทัศน์เลยหางบุ้ยไปเบิ่งดอกเฮามาพี่มืดแล้ว
เบิ่งตัวจริงเถอะเบิ่งลูกมัน
เมื่อยแหละ เอ้าฮะค่า YouTube มันอันเสียบหลายดอกครับเอ้ย
สมัคร YouTube คือสิเสียเงิน เสียอยู่บ่
โอ้ยตัวจะปากนี่โอ้ยตายเลย
ว่าค่อยก็คือสมัครอยู่คือบ่ได้เสีย
หลายรอบเบียร์ลังนึง
ครับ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 